โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไท
ครับ
ย
ผมโอชยินพึ่งสายครับ
เริ่มเดินไป
ทุ่งครุราษฎร์บูรณะครับ
พร้อมกั
ขอเสียงเฮหน่อยครับ
น
ผมมีความฝัน และความฝันของผมคืออยากจะพัฒนาเขตทุ่งครุ และวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้ให้โอกาสผมทำตามความฝัน และ วันนี้ผู้สมัคร สามสิบสาม คนจะมารับธงที่ที่นี่ และจะเอาไปปักในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ได้ครับ โอเค ครับและอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องเชื่อไหมว่าพรรคประชาธิปัตย์ ได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยนไปในทางวัยรุ่น ดูจากการแต่งตัวนะครับ ผมเห็นผู้สมัครทุกท่านเนี่ยเสื้อยืดกางเกงยีน แต่ผมเสริมรองเท้าด้วย เพราะว่าผมชอบพี่เอ ขอบคุณครับ